โอเคครับสวัสดีครับผมนวชหกเก้าหนึ่งนะครับในห้องตะวันนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาสัมภาษณ์นะครับพี่ฟอร์ดนะครับเราจะมาถามความรู้สึกพี่ฟอร์ดนะครับเมื่อเราทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วจะถามว่ากิจกรรมเนี่ยมันเริ่มยังไงนะครับจากที่ไหนไปถึงที่ไหนนะครับขอให้พี่ฟอร์ดเป็นคนบอกนะครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับ กิจกรรมเส้นทางสีแดงรำลึกเสธแดงที่จัดขึ้นในวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องที่พวกเราจัดกิจกรรมเส้นทางสีแดงราชประสงค์หนองคาย ที่พวกเราปั่นจักรยานสิบแปดจังหวัดสามสิบวัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลที่เพิ่งจะกลับมาเมื่อวันที่หนึ่งธันวานะฮะ พวกเราต้องการที่จะนำกิจกรรมนี้เนี่ยมาจัดในกรุงเทพเพื่อตระเวนเยี่ยมพี่น้องเสื้อแดงในกรุงเทพนะฮะแล้วก็มอบดอกไม้ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อแสดงความขอบคุณที่ได้ดูแลเราเป็นอย่างดีที่อีสาน กิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งพวกเราไปรวมตัวกันที่ราชประสงค์นะฮะก็มีพี่น้องเสื้อแดงที่ทราบข่าวนี้เนี่ยนำรถ รถมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถเก๋งรถอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาร่วมขบวนจักรยานเส้นทางสีแดงของเรา
วันซัดอันนี้กันเลยอ่ะ
นับร้อยคันนะฮะเราได้เคลื่อนขบวนจากราชประสงค์ในเวลาประมาณ สิบสามจุดสามศูนย์ น
แล้วอิ่มเลย
ตระเวนไปเส้นประตูน้ำ แล้วก็เพชรบุรีนะครับเลี้ยวซ้ายไปรัชดา
ไม่รู้อ่ะ มันมีอะไรของของกินแล้วกินกินเลยเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้ว
แล้วก็ไปออกลาดพร้าวนะครับผ่าน
ตอนแรกอิ่มแล้ว
พื้นที่ลาดพร้าวนะครับแล้วก็ผ่านสน.โชคชัยเราได้นำดอกไม้
กินกลางวันไปตอนห้าโมงเช้าเอง
เราได้นำดอกไม้เนี่ยไปมอบให้กับทางผู้กำกับที่สน.โชคชัยด้วยและอีกหลายๆโรงพักที่พวกเราผ่านไป จากนั้นขบวนได้มุ่งหน้าไปที่บางกะปินะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาที่เส้นรามคำแหงแล้วก็ไปคลองตัน คลองตันก็มาพระโขนงแล้วก็คลองเตยแล้วก็มาพระรามสี่นะครับแล้วก็แวะ ไปมอบดอกไม้ให้กับสน.ลุมพินีนะฮะซึ่งตำรวจเนี่ยก็เป็นมิตรที่ดีกับเรา
ตกเลย
และสุดท้ายเนี่ยเราก็กลับมาที่อนุสาวรีย์รัชกาลที่หกเวลาประมาณ สิบ ห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา
ลำบาก
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น เราก็ได้ร่วมทำกิจกรรมรำลึกเสธแดงด้วยกันนะฮะ ก็โดยการร้องเพลงชาตินะครับมีการกล่าวปราศัยเล็กๆน้อยๆถึงความผูกพัน
เลยไม่เหงาเลยเพราะเจองานนี้พอดี
ความรักความอาลัยที่คนเสื้อแดงมีต่อเสธแดงแล้วก็มีการทวงถามความคืบหน้าของการดำเนินคดี ของผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสั่งฆ่าเสธแดงแล้วก็วีรชนเก้าสิบหก